นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้วนายแข็งแกร่ง Great. What? What the fuck? Nine. Think Greg Nice. แกแกแเฮ้ <laughs> บไว้นายตกอยู่ในคาถาของฉัน นายตกอยู่ในคาถาของฉนันแล้ว no! no! 2,000 years later. Oh my god! Wow! Ah! นายเห็นก่ It's cool, just cool, into the mouth.